โอ้โหวันนี้มาบินทั้งหมดกี่คนเนี่ย
เจ็ดสิบคนค่ะ
เจ็ดสิบคนเจ็ดสิบคนดูสาวๆค่ะดูผู้สาวนะคะโอ้ยสวยๆทั้งนั้นเลย
คนค่ะ
เจ็ดสิบคนนะคะดูค่ะสวยมากเลยค่ะสวยมากเลย โดยเฉพาะสาวอุดรนะคะ อยู่อยู่อำเภอหยังก่ออยู่อำเภอ
อยู่อำเภอไชยวานค่ะ
ชัยวานชัยวานกินข้าวกับหยัง
แกงหน่อไม้ค่ะแกงหน่อไม้
อีหยังก่อกินข้าวกับหยังก่อ ฮะ
กินเขาก็ผัวเหมือนกัน
ว้า ป้าผีฟังตังโดนกินเขาก็ผัวเธอหยาบค่ายหนอโอ้ย
เพิ่นเว้าเองนะหนูว่าได้เว้า
เออเขาโสดเด้คนอุดรเป็นสี่ตัวอุดรน้ำท่วมหูจักไป
รู้จักแล้วค่ะในเมืองค่ะ
แมนบ่
ค่ะแถวบ้านกระท่วม
ไอเดิน เดินเดินเรื่องโดนบ่เดินเรื่องโดนบ่
ไม่ค่ะ ประมาณหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนป้าจัวจาดบักคักเลย
ใช่ แมนค่ะ สัมผัสปุ๊บเขาก็โทษสัมผัสเลยทางไลน์
แมนบ่เขาเขาถามยังได้ตอนสัมภาษณ์นะ
ตอนสัมภาษณ์ถามว่าพูดจีนได้ไหมเคยทำงานที่เขาอีกไหม
อืม อืมถามแค่นั้น
ค่ะ ใช่แล้วก็ถามว่าแต่งงานหรือยังไม่รู้หรือยังอะไรค่ะประมาณนี้ค่ะ
อืมแต่ว่าเขาเบาเจกับ
ภาษาจีนแมนค่ะเพราะมิลามโทรมา
อืม
ทำไมเขาไม่ถามเรา
สัมผัส เหรอ
เอาของของเรานายจ้างถามว่าอะไร
ไม่ได้ถามแค่ว่าทำไมถึงอยู่ไม่ครบหกปีแค่นั้น
อ๋อแล้วตอบว่าอะไร
ก็บอกว่าแม่ไม่สบายแล้วแกก็ผ่านไปเลยแล้วก็ออกมาเลย
อืมแสดงว่าเธอใช้ความสวย
นี่
อันนี้อยู่จังหวัดอะไร
อุดรค่ะ
นั้นเห็นบอพี่ว่าแล้ว
เป็นเป็นคนบ้านดุงจ้า
บ้านดุงผู้ใดบ้านดุงจ้าอุดรสาวอุดรเนาะ
จ้า
มีผัวไป
อ๋อ หลายคนแล้วค่ะ
โอ้หลายคนแล้วค่ะโอ้ยเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อค่ะเบิ่งเอาเด้ออันนี้หลานจังหวัดอะไร
เชียงราย
เชียงรายเชียงรายน้ำท่วมไหม
ท่วมค่ะ แต่ว่าที่บ้านไม่ท่วมค่ะ
อ๋อบ้านไม่ท่วมบ้านอยู่สูงแน่เลย
ใช่ค่ะ
นั่นไงเออเดิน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 อันนี้ล่ะ ไม่ต้องถามหนูหนูอยู่จังหวัดอะไรหนูน่ะหนูตัวน้อยๆ
อยู่เชียงรายค่ะ
เชียงรายเหมือนกันเหรอดูอายุเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าโอ้โหนี่นี่เธอไม่ต้องเอียงข้างเลยอยู่จังหวัดอะไรบุรีรัมย์บุรีรัมย์นะคะดูสาวบุรีรัมย์ค่ะ สวยมากอันนี้ล่ะนี่ชอบหลบกล้องพี่มากเลยเนี่ยสมัครงานกับใครมาพูดสิ สมัครงานกับพี่อิ๋ว <laughs> แล้วชอบหลบกล้องพี่อิ๋วมากเลยสมัครงานกับพี่อิ๋วเนี่ยเฮ้ออันนี้ล่ะ
ชัยภูมิครับ
ชัยภูมิเธอแซงแถวผู้หญิงหรือเปล่า
เปล่าครับ
ผู้ชายพี่ให้เดินทีหลังทำไมมาอยู่แถวผู้หญิง
ก็ต่อเขา
ผมต่อเขาแน่ใจเหรอผมผมต่อเขานั่นไงเธออยู่จังหวัดอะไร
ชัยภูมิครับ
ชัยภูมิเธอบอกอีสานได้ปะ
เราได้
เว้ยเธอคิดว่าเธอสิไปไต้หวันจักปี <laughs> ปีปีเครื่องมาซานเบาคืออีหลีวะอันนี้ล่ะเอาเดินมาแม่ยางมายางมาอยู่จังหวัดใดนี่
เชียงรายครับ
เชียงรายน้ำท่วมไหม
ครับ
ท่วมอยู่บ้านเราท่วมไหม ไม่ท่วมไม่ท่วมเอาอันนี้เว้าให้เต็มมูนี่บ้างไหนกินข้าวกับหยังนี่
กินข้าวคนเดียวครับ
กินข้าวคนเดียวมีบ่เมียน่ะสมมุติว่ามีคนมาเบิ่งคลิปพี่เราเมียเธอมาเบิ่งเอา
บ่มีบ่มีเมีย
แน่แน่ใจเออเอาดีเด้อ
โสดร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าบ่ซิ่ง
เว้ยแล้วโอ้อันนี้เด้ บอกกล้าพี่บ่ถามอ่ะพี่บ่ถามพี่บ่ถามพี่หูอยู่เธอดีใจบ่ดีใจบ่
ดีใจครับ
เออดีใจสิเด็กสมัครงานน้ำไผ่
กับพี่อิ๋วครับ
เออดีมากพี่อยู่ดูแลดีบ่
ดีครับ
<laughs> เหมือนเหมือนบังคับให้ตอบเลย อันนี้ล่ะมาจากจังหวัดอะไร
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่เชียงใหม่นี่น้ำท่วมไหม ไม่ท่วมมั้งไม่ท่วมเนาะโอ้อันนี้ล่ะจังหวัดอะไร
อุดรส่งประกวดครับ
เออดีมากอุดรเนี่ยโอ้ยบริษัทบิ๊กวันอยู่อุดรเด้อ
ครับผม
เออห้ามไปก็มีชาชีพเด็ดขาดอันนี้ล่ะ
ครับหนองบัวลำพู
น้องอุ้ยน้องบัวลำพูส่งเข้าประกวดดูนายหนุ่มโดบอนแมนอ่ะโดบอนแมนดูผมตั้งมาเลยอันนี้กินข้าวกับอะไรอันนี้
กินข้าวคนเดียวครับ
เออกินข้าวคนเดียว มีแต่หนุ่มโสดนะคะดูค่ะโสดเบิร์ดสุคนโสดเบิร์ด
โสดตัวเมียอยู่บ้าน
เออ
เมียบ่มีเมียบ่มี
เมียบ่มีเมียกินปลาทู ฮะ
เมียจน
เมียจนเมียบ่มีโอ้ยจะเป็นมุกเธอหลาย
บ่บ่หลายดอก
ฮะ
นี่ซ้ำนี่แหละซ้ำที่เห็น
โอ้ยเอายับเข้าไปยับเข้าไปผู้หน่าผู้สาวเต็มอยู่ บินวันนี้ทั้งหมด เจ็ดสิบคน ฟาดบินบักหลาย
เอาประมาณหกสิบเก้า
เอาเจ็ดสิบกับเจ็ดสิบตัว
แม่นบ่
เออเจ็ดสิบกับเจ็ดหกสิบเก้าโอ้ผู้นั้นบ่มาเนาะแม่นบ่
แม่นไอ้พี่สาวผ่าน
โอ้คนหนึ่งคนหนึ่งอันนี้ได้มาจากจังหวัดอะไร
มาจากเชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่เชียงใหม่น้ำไม่ท่วม ใช่ไหมอย่างเออดีดีดีโอ้บ้านพี่จะท่วมแล้วอุดรน่ะจะท่วมแล้ว อืมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ใส่แว่นนี่เราใส่ตาสั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแต่แต่ในจ้างไม่ว่าอะไรใช่ไหม
ไม่ว่าอะไร
อ๋อเขาถามอะไรบ้างวันสัมภาษณ์อ่ะ
ก็ถามแค่ว่า ทำอะไรได้บ้างก็ผมก็เออบอกไปบอกก็เสนอตัวเองไปว่าพูดพูดจีนได้ฟังจีนได้อะไรเงี้ยแต่อ่านเขียนอ่ะไม่คล่องอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อันนี้เราเราเคยไปไต้หวันหรือหรือพูดจีนได้อยู่แล้ว
อ่า ไม่เคยไปครับ
อ๋อพูด
เรียนจบ
อ๋อก็คือพูดได้อยู่แล้ว
ครับ
เออเก่งเก่งเก่งอันนี้ล่ะ กินข้าวกับหยัง
ยังไม่ได้กิน
ยังไม่ได้กินโบแมนเธอตอบบ่ได้กินโบแมนเธอตอบบ่คือหมูพี่ถามเขาว่าเขากินข้าวกับหยังเขาว่าเขากินข้าวน้ำเมีย พี่ถามเธอว่าเธอกินข้าวกับไผ
อยู่คนเดียวครับ
กินอยู่คนเดียว <laughs> เอาอยู่จังหวัดไหน
อยู่อยู่ตากครับ
ตากอยู่ตากตากหรือตราด
ตาก
ตากอ๋อเอาไป เอาคนนี้ล่ะคนนี้ล่ะอันนี้โสดไหมนี่
โคราชครับ
โคราชโสดไหม
ไม่ครับ
<laughs> อุ้ยเธอเธอดูคำตอบผู้ชายผู้ชายบอกว่าไม่โสดว่าสั้น นี่ผู้สาวข้างหลังอกหักเป็นแถวเลยเนี่ย นี่ไงเขาบอกว่าเขาไม่โสด เขาตอบเขาตอบแบบแบบว่าไม่โสดแล้วพวกเธอเตรียมตัวเลยอันนี้มาจากจังหวัดอะไร
เชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่อันนี้ล่ะ
เชียงรายค่ะ
เออทำไมคนเหนือนี่ขาวขาวจังเลยอะฮะ เป็นเพราะเป็นเพราะอะไรอากาศมันเย็นใช่ไหม
กรรมพันธุ์ด้วย
กรรมพันธุ์ด้วยใช่ไหมเนาะผิวผิวดีนะพี่ชอบ อากาศดีด้วย เอาจกยาให้กันแล้ว เอาเดินค่ะเดินดูค่ะดูค่ะบินเยอะมากเลยค่ะวันนี้ดูค่ะ บินบักหลายหนึ่ง ใครจะไปงานนี้ก็บินฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะ บินฟรีใช่ไหมได้เสียอะไรไหมไม่ได้เสียนะบินฟรีนะคะบินฟรี เสียค่ารถ <laughs> เสียรถตู้ เสียค่ารถตู้นะคะ ผู้หญิงก็รับผู้ชายก็รับนะคะใครสนใจจะไปก็สมัครลงทะเบียนไว้เลย
สัมภาษณ์อะไรคะ
สัมภาษณ์เลยค่ะมาจากจังหวัดอะไร
มาจากยโสธรค่ะ
ยโสธรวันวันที่ไอ้นายจ้างสัมภาษณ์เขาถามว่าอะไรนายจ้างนายจ้าง
สัมภาษณ์เขาถามว่าเคยทำงานอยู่โรงงานอะไรทำเกี่ยวกับอะไร
อ๋อตอบภาษาจีน
ตอบภาษาจีน
อ๋องานบินฟรีนี่ฟรีจริงไหม
ฟรีจริงๆค่ะไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายสักบาทนายจ้างออกให้หมด
อ๋อค่าพาสปอร์ตค่าตรวจโรค
ใช่
จ่ายให้หมดเลย
จ่ายให้หมดเลย
เออดีดี
แล้วก็บิ๊กวันดูแลดีมากค่ะ
<laughs> เออน่ารักน่ารักมากน่ารักมากอ่ะอันนี้ล่ะบินฟรีจริงไหมเนี่ย
ฟรีค่ะ
ฟรี
เสียค่าใช้จ่ายสักบาท
ไม่เสียสักบาทเลย
เสียเลย
จริงไหมเนี่ยพี่หลอกให้มาพูดไหมไม่นะเออบินฟรีจริงไอ้นายจ้างถามว่าอะไรวันที่สัมภาษณ์อ่ะนายจ้างถามว่าอะไรมั่งวันที่เราสัมภาษณ์อ่ะ
ไม่ต้องจ่ายค่ากาแฟจ่ายค่านายหน้า
เออก็คือบินฟรีจริงๆเออก็คือไม่ได้โกหกเนาะเออโอเคอ่ะเดินเดินอ่าเดินค่ะเดินเร็วอันนี้คืออ๋อออกตั๋วแล้วอ๋อออกตั๋วแล้วบางส่วนเดินเลยค่ะเดินเลยเอาสัมภาษณ์ซิเธอน่ะเธอพูดเยอะกว่าเพื่อนเลยเออเธอมาจากจังหวัดอะไร
ฟรีจริงๆทุกอย่าง
ผมมาจากชุมแพครับผม
จุมเพเอาเธอไปเลย
ไม่ไปเลยครับผม
เอาบอแมนพี่บอกเขา <laughs> สัมภาษณ์เลยค่ะว่าสันเธอมาเธอมาพ้นหนีงามบ่เวลาเธอมาข้าเจ้าบ่น่ะ
ผมได้มาขึ้นหรอ
เออ
ผมมีลูกมีเมียแล้วล่ะ
ผมไม่รู้มีเมียแล้ว <laughs> แซวเล่นแซวเล่นเด้อแซวเล่นแซวเล่นเอาบินฟรีไหมบินฟรีไหมเสียเงินจักบาทบอไม่เสียผู้ใดบอกกล้า
เสียค่าแท็กซี่
เสียค่าแท็กซี่ บินฟรีจริงไหมเนี่ย
บินฟรีครับ
บินฟรีเออบินฟรีนะคะแต่ต้องพูดจีนได้นะคะแม่นบอต้องพูดจีนต้องพูดจีนได้เออต้องพูดจีนได้นี่ฮาวนี่ฮาวเออบินฟรีไหมเนี่ย
ฟรีครับผม
เสียอะไรไหม
ไม่เสีย
ไม่เสียสักบาทเลยนอกจากค่าแท็กซี่ใช่ไหม
ครับผม
แท็กซี่ต้องจ่ายเอง
ครับ
ค่าตรวจโรคทำพาสก็ไม่ได้เสีย
ครับ
โอเคนายจ้างจ่ายให้หมดเลย
ใช่
เออดีมากเลยเนี่ยโอ้โหนี่ผู้หญิงอันนี้อันนี้ตั๋วออกแล้วเหรอตั๋วออกแล้วเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังเอามาจากใบมาพี่สิบอกให้ฟังเอาผู้ใดสิจูนากล้องโอเคเดี๋ยวพี่ stop ถ่ายวิดีโอค่ะใช่อ่ะ add เฟซแนะนำเฟซตัวเองสิ
เฟซเหรอคะ
ใช่เฟซบุ๊กอะไร
เฟซบุ๊กสิริพรยาลังสี
นั่นไง
สเชียงรายค่ะโสดค่ะโสดลูกติด
สด โอ้ยเนาะสาวบินฟรีค่ะบินฟรีบินฟรีไหมเสียอะไรไหมนี่โอ้ยตายกินนะเสียค่าน้ำไหม
ไม่เสีย
ไม่เสีย
ค่าน้ำค่ะค่าบินไม่เสีย
เดี๋ยวค่าบินไม่เสียบินฟรีจริงๆไหม
ฟรีจริงค่ะ
จริงๆนะไม่เสียอะไรเลย
ไม่เสียอะไร
เออไม่เสียอะไรเลยเสียไหมกลุ่มนี้เสียไหมเนี่ยนั่งแบบนี่อันนี้ทำอะไรเนี่ย เอาเอาเอาไผ่มาเล่นบ่เดี๋ยวซองซองมึงดูซองมึงดูเสียไม่เสียไม่เสียอะไรเลย
อันนั้นเสียเส้นค่ะอันนั้นเสียเส้น
ไหนไหนโอ้ยดูดูเขานั่งเป็นแถวเลยค่ะเขานั่งเป็นแถวเลยบินฟรีบินฟรีจริงๆไหมเนี่ย
จริงค่ะ
ไม่เสียอะไรเลยใช่ไหมเออดูดูนั่งแบบ
เสียเส้นของแท้เสียเส้นของแท้
เธอผู้บ่าวอ่ะผู้บ่าวอยู่ข้างหลังเหลียวเบิงผู้อ่ะ ผัวเขาเออบัดเนี่ย
ฉันบอกแล้วก็หันสวง
เธอน่ะ เธอ เธอ มันจิเขาสีบ้าพี่ นินท่าเขา เออ บินวันนี้หกสิบเก้าคน
นุชพัชรีมัญชยา น้ำฝนชนิกาลำไพ นัทลิ
出发的不能是
นัทธิชาวิมลสิริ
ตโลกพาสปอร์ตชามาเจอ 啊，公司多了多少多了，啊，我结果是说，
เอานะ
啊，我
น้ำฝนสลายอะไรนี่ อ่ะ มันเขียนว่าอ่ะหนูยืนตรงนี้ลูก ห้องอันนี้อะไรนี่คองอ ไม่ไม่ พรใช่ไหม พร อยู่นี่ยืนลูกยืน อยู่นี่พิมรดา รัตนา เอมวดี ขันธพัฒน์ สายค่ะ อ่ะพี่พลอยขาแจกค่ะลูก แจกแถวนี้ค่ะ อ่านตามนี้
เดี๋ยวยื่นยื่นข้อมูลให้เจ้าหน้าที่แล้วก็เสร็จแล้วก็ขอดูด้านข้างนี้แบบนี้นะแล้วก็แถวนี้มามาพี่ก่อน
มันยังไม่ครบเลยลูก เสียใจด้วยนะ
ก่อนตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหมนี่ <laughs> ไม่ตื่นเต้น มาจากจังหวัดอะไร
เชียงรายค่ะ
เชียงรายอันนี้ล่ะ ขอนแก่นเป็นไงตื่นเต้นไหมบินเร็วมากเดือนเดียว เดือนบินเร็วมากไปงานอะไร
งานอิเล็กทรอนิกส์
อิเล็กทรอนิกส์นะคะ พูดจีนได้หมดเลย อันนี้มาจากจังหวัดอะไร
อุดรค่ะ
อุดรอันนี้ล่ะ
อุดรค่ะ
อุดรสาวอุดรนะคะ สาวอุดรอำเภออะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ค่ะ
อะไรนะ นี่ตัวสูงมากเลย
เชียงรายค่ะ
เอ้าเชียงราย อันนี้เชียงราย อันนี้ล่ะ
ยโสธร
ยะโสธร โอ้โห มีคนสวยๆ ดูดิ อันนี้ล่ะ อะไรนะ ฮะ
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์ โอ้โห อันนี้เดี๋ยวรอก่อนนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อันนี้มาจากจังหวัดอะไร
สุโขทัยค่ะ
สุโขทัยอันนี้ล่ะ
อุดรธานี
อุดรธานีชาวอุดรงามคือกันบอกแล้วบอกแล้วว่าพี่บอกแล้วมันจะเป็นจักสิตัว อุดรน้ำท่วมดิ เออพี่ส่งบีบเธอแล้วพี่ต้องฝ่าวเมื่อ น้ำสิท่วมน้ำสิท่วมออฟฟิศไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ มันไม่ได้ เมื่อเขาถ่ายรูปกันเด้อพี่น้อง เด้อ่ะตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นไหมคะ นิดหน่อยดูไอ เออทุกคนนะคะจะได้ออก YouTube นะคะ อยากดูก็ไปดูตัวเองนะคะ ช่องคุณอิ๋วงานไต้หวันค่ะ ไปเปิดดูเองนะคะ ไปเปิดดูเองค่ะ เราจะเผยแพร่คืนนี้นะคะตีหนึ่งนะคะตีหนึ่ง แต่ว่าไลฟ์สดอยู่นะไลฟ์สดด้วย YouTube ด้วย ใช่ ทุกคนจะเผยแพร่สู่สาธารณชนนะคะ <laughs> หลบแล้วหลบแล้วหลบแล้ว หลบแล้วหลบแล้ว อ่ะเดี๋ยวรอรอรอใกล้เสร็จละใกล้เสร็จละ ครั้งหนึ่งเราเคยผอม ใช่ไหมสิบสองสามสามหกสองสี่สี่แปด สองห้าสี่
อันนี้ยืดยัง อันนี้ยืดแล้วยืดยืนตรงนี้เข้าแถวเลยเลย เข้าแถวเลยค่ะ เข้าแถวเรียงเหมือนเมื่อกี้เลย เหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ
อันนี้เดี๋ยวไม่ได้บินเด้ เดี๋ยวไม่ได้บิน
ต่อไปนะมีร้านอะไรเลย
รจนาค่ะ รจนาใครชื่อรจนา
ได้แล้วไปเก็บเลย อันนี้ขาหล่อจะ
น้ำฝนขุนหน้าพนาวค่ะ
ขาหล่อจะ
เก็บใส่กระเป๋าเลยเพราะว่าเขาชอบลืมไว้ที่สนามบิน
เกตลีบัวเรียง
พัชรีมณีค่ะ
สิริพร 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 ดูให้หน่อย สิริพรอยู่ไหน
เดินมาหยิบเลยค่ะแล้วจะเก็บเลย
จันจิรา
พร
ไปข้างหน้าให้ ไปอยู่ข้างหน้า ไปยกสูงสูงยกอันนี้
ใคร
อะไรนะ
เก็บมาค่ะ รัตพลบุตรศรี รัตพลยังไม่มา นาคยาค่ะ วีระพงศ์กบขาววีระพงศ์กบขาวครับวีระพงศ์กบขาว วีระพงศ์กบขาวค่ะ สุรารัตน์ค่ะ สิทธิพงศ์คำบุตร สิทธิพงศ์คำบุตร สิทธิพงศ์คำบุตร
จักรพัฒน์จักรพัฒน์
พรพิมลค่ะ
จักรพัฒน์
วีรัตน์ภูดวง วีรัตน์ภูดวงไปเก็บเลย สุภัตตาค่ะ น้องชายไอ้ซองเนี่ยของตัวเองนะส่วนตัวนิดาค่ะนะห้ามขายนะคะเอาใส่กระเป๋าไว้เลย ทางลูกค่ะ พิมพ์ปิดไทย อลิสาค่ะ
โซมี
อาราบุญธรรม
จะให้กองโค้งกองโค้ง
รัตพงศ์สิทธิวัฒน์
รัตพล
นิรันดร์นรา
วันชัยวันชัย สราวุธสราวุธ สราวุธ ธนโชติ
ไปรวมกัน วิวัฒน์
อ่ะพี่ชัย โอเคอ่ะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังผู้ชาย ผู้ชายอยากมาผู้ชายเขียนไปให้ฟัง มันจะมีเอกสารแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยดูนะ
ธนายุหลังศรี
มันจะเขียนว่าไม่ต้องให้นายจ้างเห็นไหมทีเนี้ยวิธีเก็บไม่ใช่ให้ไปเก็บแต่เอาไปใส่กระเป๋าหรือใส่เครื่องไม่ใช่วิธีเก็บวิธีเก็บในนี้นะในใบนี้นะมันจะมีใบเป็นนายจ้างนะ ทีเนี้ยเวลาเวลาที่เราไปออกตั๋วแล้วอ่ะเราออกตั๋วเสร็จแล้วนะหลังจากที่ไปถึงไต้หวันแล้วให้เราถ่ายเอามือถือถ่ายหน้าพาสปอร์ตแล้วก็หน้าที่ตมเขาแต่วีซ่าถ่ายเก็บไว้ถ่ายเก็บไว้เฉยๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวเราไปถึงไต้หวันเนี่ยก็ปกติพวกเราเคยไปไต้หวันแล้วใช่ไหมเราจะเก็บพาสปอร์ตเราตามหน้าไหมนี่เวลาเราออกไปข้างนอกอันนี้การเก็บก็คือให้เก็บที่เสื้อ เนี่ยเสื้อเสื้อที่มันมีกระเป๋าด้านในอันนี้นะ ส่วนอันเนี้ยก็คือเอาใส่กระเป๋า โหลดใต้เครื่อง อันนี้ อันนี้ยังไม่มาอ่าส่วนอันนี้เขาก็มารับเรา อันนี้เอาใส่ในกระเป๋าใต้เครื่องมันจะได้ไม่เกะกะเราถูกไหม อันนี้คือวิธีเก็บใช่ไหม เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ในเสื้อนะไอ้แบบเนี้ย อันนี้แกะได้แต่ว่าอย่าทำหายสมมติว่าเราติดตมหรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะเราใช้ใบใช้อะไรเงี้ยเรารู้ได้เลยเรารู้ได้เลย มันมีใบสัญญาจ้างมีอะไรด้วย โอเคเปิดเปิดดูตัวอย่างให้เพื่อนดู จะได้รู้ว่าของตัวเองอ่ะที่ได้รับไปอ่ะตรงไหมเปิดดูเลยเพราะเดี๋ยวถ้ามันผิดเราจะได้รู้ว่ามันผิดจากตรงไหน เปิดเปิดดูเปิดดูเลย โอเคทีนี้มันจะมี
ว่างๆอยากถ่ายรูป
ก็คือหน้าฟ้าอันเนี้ยเดี๋ยวเราไม่ได้พกเราเราถ่ายเก็บไว้ดูไหมแล้วก็มันจะมีใบสัญญาจ้างเห็นไหม อันนี้อันนี้เราถ่ายเก็บไว้ หายมันเปียกหรืออะไรอย่างเงี้ยเผื่อมันหายเนาะต้องถ่ายเก็บไว้เนาะแล้วก็เนี่ยพวกเอกสารต่างๆเนี่ยที่ให้ถ่ายเพราะว่าที่กลัวมันหายเฉยๆจริงๆมันไม่มีอะไรแต่เผื่อ ตมเผื่อเขาถามว่าเฮ้ยมาทำงานแบบไหนอะไรยังไงประมาณแบบนี้มีสัญญาจ้างอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เขาจะไว้ แสดงว่าไม่มา ของของผู้ชายอยู่ไหน
บ๊ายบายพร้อมกันเลย
บ๊ายบายนะคะบ๊ายบายนะคะ
ทุกกล้องเลยครับลูกพี่
เหมือนประกวดนางสาวไทยเลย มิสแกรนด์
Thank you.
올라가야 된다고?
พี่อิ๋วครีมน่ะ อันหนึ่งหนึ่งร้อยหรือว่ารวมทั้งหมดหนึ่งร้อย
อันละหนึ่งร้อยห้ามเกิน
ห้ามเกินอันละหนึ่งร้อยห้ามเกินอันละหนึ่งร้อย
อันละ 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 เป็นการส่งบินที่ยาวมากก็เลย
Obwohl, da hinten können wir. Wir müssen nach hinten.
Bye bye bye
Nee, wir haben noch.
ดูแลตัวเองนะคะ ตั้งใจทำงานนะ บาย